เฮ้ยโยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตอนใหม่ของเราแล้วนะครับ วันนี้ครับจากที่เพื่อนๆหลายคนนะครับ ถามว่ารองเท้านี่ครับ adidas X Speed โฟร์ นะครับ คนเท้าบานเนี่ยใส่ได้หรือเปล่า แล้วสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวผมจะลองให้คนที่เท้าบานเท้ากว้างหรือเท้าอ้วนนะครับ ลองมาใส่ adidas X Speed โฟร์ ดูนะครับว่าเขาใส่ได้หรือเปล่า แล้วก็เวลาใส่เข้าไปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็รวมถึง feeling ในการสัมผัสบอลจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปให้เพื่อนๆที่เป็นเท้ากว้างเท้าบานนะครับ ลองใส่ adidas X Speed โฟร์ รุ่นนี้นะครับ ผมจะบอกความรู้สึกของผมนะครับ หลังจากที่ผมได้ถ่ายคลิปรีวิวของไปรอบแรกก่อนนะครับ ก็คือโดยสรุปเนี่ยหลังจากที่ผมใส่ไปเนี่ยผมเป็นคนเท้าเรียว แล้วก็ใส่ไปก็รู้สึกว่ารองเท้ามีความกระชับแน่นพอดีนะครับ ส่วนที่จะรู้สึกว่ามันแปลกๆหน่อยก็คือช่วงปลายเท้าครับที่มันจะรู้สึกเหลือประมาณครึ่งไซส์หรือมากกว่านั้นนะครับ เพราะว่าตัวรองเท้าเนี่ย ความกว้างไม่มากนะครับ แต่ตัวความยาวเนี่ยค่อนข้างจะมากกว่าไซส์ที่เป็นปกติมากเกินไปครับ ตรงนี้สำหรับเพื่อนๆที่ลองไปซื้อเนี่ยผมก็ได้แนะนำว่าคนที่มีเท้าค่อนข้างเรียวเนี่ยก็ควรลดลงครึ่งไซส์นะเพราะว่ารองเท้าก็มีความยาวไม่ค่อยตรงไซส์เท่าไหร่ครับ อันนี้ก็ลองให้เพื่อนๆไปลองตัดสินใจเลือกซื้อนะครับสำหรับคนที่มีเท้าเรียวครับ ส่วนที่คนที่มีเท้ากว้างเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเพื่อนๆที่มีเท้ากว้างเท้าอ้วน ลองใส่ adidas X Speed โฟร์ ที่มีไซส์เดียวกับผมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับ ไปดูกันครับ นี่นะครับก็ผมก็ได้ลองเอารองเท้า adidas X Speed โฟร์ นะครับมาให้โค้ชเอิร์ธนะครับที่เป็นโค้ชราชันของฟุตบอลอะคาเดมี่ครับมาลองใส่ครับก็โค้ชเอิร์ธนี่มีรูปเท้าค่อนข้างกว้างนะครับ มาดูที่รูปเท้าของโค้ชเอิร์ธนะครับ ว่าเท้าเป็นไงบ้างครับ เท้าก็เป็นลักษณะกว้างกว่านะครับ กว่าผมครับ แล้วก็จะลองใส่ดูครับว่าจะรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ ก็หลังจากที่ใส่ครับลักษณะก็จะเหลือปลายเท้าค่อนข้างเยอะนะครับ โดยรวมแล้วก็ใส่ได้ง่ายอยู่นะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าใส่ยากเลยนะครับสำหรับคนเท้ากว้างครับ แต่ จากที่ผมได้เกริ่นไว้แล้วว่าก็จะเหลือในช่วงปลายเท้าครับ นี่ครับ โดยตัวผ้าเนตตรงหลังเท้านะครับ ก็ไม่ได้มีความคับแน่นอย่างใดนะครับ ผ้าก็ขยายตามรูปเท้าได้อย่างดีครับ แล้วก็ทำให้มีความรู้สึกกระชับแน่นพอดี นี่ครับ ใส่ไปแล้วก็เหลือปลายเท้า สังเกตได้ว่าใส่ไปสวมได้ง่ายมากเลยนะครับ สำหรับคนเท้ากว้างครับ ไม่ได้มีการใส่ที่ยากลำบากแต่อย่างใดครับ ก็ผูกเชือกได้ปกติครับ จะสังเกตได้ว่านอกจากเท้ากว้างแล้วเนี่ยเท้าเท้าของเอิร์ธก็จะเป็นเท้าอูมขึ้นมาบริเวณหลังเท้านะครับ ซึ่ง จะ ไม่เท่าของผมที่เป็นเท้าเรียวนะครับเท้าของผมนี่จะตรงนี้ก็ค่อนข้างต่ำลงมาครับ แต่ของโค้ชเอิร์ธเนี่ยดูจากลักษณะด้านข้างนะครับ ก็จะอูมขึ้นมาด้านบนครับ แต่ตัวผ้า knit เนี่ยก็ยังสามารถ มีความยืดขยายได้ตามรูปเท้าได้อย่างพอดี และมีความกระชับนะครับโค้ชเอิร์ธครับก็ได้อธิบายให้เราฟังแล้วว่า รองเท้าเนี่ย ไม่ได้รู้สึกบีบมากมายอะไรครับ รู้สึกบีบไหมก็รู้สึกบีบครับ แต่ ด้วยความกระชับสบายเนี่ยก็รู้สึกใส่สบายมากกว่ารองเท้าที่มีความแคบกว่ารุ่นอื่นครับ ซึ่ง adidas X Speed โฟร์ เนี่ยจุดเด่นข้อนี้ผมก็ได้อธิบายไปแล้วว่า เป็นรองเท้าที่ สำหรับคนเท้ากว้างหรือเท้าอ้วนเนี่ย ก็ตัวหนัง upper เนี่ยค่อนข้างที่จะขยายตามลูกเท้าแล้วก็ใส่ได้สบายมีความกระชับแน่นครับ งั้นต่อไปเดี๋ยวเรามาดูโค้ชเอิร์ธเวลาสัมผัสบอลแล้วก็การ touching บอลดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ก็สำหรับคนเท้ากว้างนะครับ เหมือนผมก็ ถามว่าใส่ใส่ง่ายไหมใส่ง่ายนะครับ แล้วก็มัน ไอบริเวณข้อเท้าไอข้อเท้านะครับ ค่อนข้างที่จะกระชับ แล้วก็ในส่วนของบริเวณนะครับ กลางเท้า จากปลายเท้านะครับ ปลายเท้าลงมาหาส้นเท้าเนี่ยค่อนข้างที่จะกระชับแน่นพอดีสำหรับเท้ากว้างนะครับพอเวลาใส่แล้วไปแปะบอลก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียว ส่วนที่ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆนะครับ ก็จะมีในช่วงหลังเท้านะครับ ไปหาปลายเท้านะครับ ถ้าเวลาเคลื่อนที่นะครับ ก็จะ เวลาทำให้ลมเข้านะครับ ลมมันเข้าแล้วก็มันจะไม่ออกมาตามรูนะครับ มันก็จะไปติดอยู่ตรงตรงบริเวณที่มันเป็นพลาสติก สรุปนะครับสำหรับคนเท้ากว้างนะครับ ที่สนใจที่จะใส่รุ่นนี้นะครับ ก็แนะนำอย่างหนึ่งคือ อาจจะลดไซส์ลงมาสักครึ่งหนึ่งเพื่อเพื่อความความกระชับนะครับ ความกระชับในการ เล่นฟุตบอลนะครับ แต่ถ้าไม่ แต่ถ้าอันนี้จริงๆนะครับจำเป็นจริงก็ก็ต้องยอมที่จะ ใส่รองเท้าหลวมๆนะครับมาเล่นฟุตบอลนะแต่ค่อนข้างที่จะเหลือเยอะพอสมควรนะครับ อาจจะลดลงมาสักสักครึ่งไซส์นะครับสักครึ่งไซส์เพื่อความกระชับแล้วก็ความ สะดวกสบายในการเล่นฟุตบอลนะครับสำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะครับตำแหน่งที่เหมาะและใส่ ใส่ที่จะใส่รองเท้าคู่นี้นะครับ ก็เป็นประเภทลากเลื้อยนะครับ เลี้ยง เลี้ยงบอลไปกับบอลด้วยความเร็วนะครับ อย่างเช่นตำแหน่งริมเส้นนะครับริมเส้นวิงแบ็ก นะครับ อาจจะเหมาะเพราะ เพราะว่าใช้ความเร็วนะครับรองเท้า ค่อนข้างที่จะ ออกไปในทางลักษณะอย่างนั้นนะครับ ส่วนคนที่ เน้นในประเภทยิงบอลครอสบอลนะครับ เปิดบอลก็อาจจะรู้สึกแปลกๆนะครับ ในการใส่รองเท้า เพราะว่าในจุดที่เราเคยใช้ในจุดที่เคยวางเท้านะครับ มันก็อาจจะเป็นรู้สึกแปลกๆแล้วก็ทำให้ไม่แม่นยำเหมือนเหมือนที่เราเคยใส่ใน คู่ก่อนๆและรุ่นอื่นๆมานะครับ ก็อยากแนะนำเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ สำหรับคน เท้ากว้างเหมือนผมนะครับ
โอเคครับเพื่อนๆก็จะได้เห็นแล้วว่าคนที่เท้ากว้างเท้าบานใส่เป็นไงบ้างครับแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆที่เท้ากว้างเท้าบานที่คอมเมนต์มาถามผมก็จะได้ประโยชน์จากโค้ชเอิร์ธนะครับที่ลองใส่ adidas X Speed โฟร์ รุ่นนี้ไปแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปรีวิวรองเท้าสตั๊ดแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเรา Sidekickzer แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย